เปิดมาจะครบนักเรียน 1,000 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนนะคะถามมาว่าคอร์ส Canva Turn Pro ของอ้อมนะคะ คอร์สนี้นะคะ สอนอะไรนะคะ มือใหม่นะคะทำได้ไหมหรือเราพอทำเป็นอยู่แล้วนะคะ มันมีประโยชน์ยังไงนะคะ วันนี้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคอร์สตัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวคอร์ส Canva Turn Pro นะคะ อ้อมทำนะคะ เพราะว่าอ้อมเนี่ยเริ่มใช้งาน Canva นะคะ ตั้งแต่มันแบบว่าเพิ่งรู้จักเลยนะคะ เริ่มต้นเรียนรู้ใหม่เลยนะคะ และจนถึงการคิดสร้างสรรค์แล้วก็ออกแบบเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ้อมจะมีกระบวนการเรียนรู้แหละว่าสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ต้องรู้อะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่พอเป็นแล้วนะคะ จะต่อยอดยังไงได้บ้างนะคะ และระหว่างที่อ้อมเล่าให้ฟังนะคะ ขออนุญาตนะคะ insert นะคะ พวกรูปภาพวิดีโอนะคะ ที่อ้อมสอนในคอร์สนะคะ ขึ้นมาด้านข้างนี้เลยนะคะ หลายคนบอกว่ามือใหม่นะคะ สามารถเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ อ้อมสอนตั้งแต่ว่าเราเริ่มนะคะ เปิดโปรแกรมยังไง สมัครยังไงนะคะ และที่สำคัญคือมีเรื่องของจะสมัครสมาชิกรายปี หรือจะยกเลิกนะคะ หรือจะโอนย้ายข้อมูลนะคะ อ้อมมีตอบคำถามทั้งหมดนะคะทำไมถึงมีทั้งหมด เพราะว่านักเรียนถามอะไรมานะคะ อ้อมก็มาอัปเดตนะคะ แล้วก็ลงคลิปนะคะ ให้ทุกคนในคอร์สด้วยนะคะ ถาม1คนถ้าเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในคอร์สนะคะ อ้อมจะทำเป็นคลิปวิดีโอสอนให้ เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือถ้าเป็นมือใหม่สอบถามมานะคะ อ้อมจะรู้แล้วว่าอ๋อตรงจุดนี้นะคะ อ้อมต้องทำคลิปอะไรเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะมือเก่าหรือว่ามือใหม่นะคะ ถ้ามีคำถามมานะคะ สามารถ inbox มาถามอ้อมได้ และถ้าคำถามมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะคะ อ้อมจะอัดคลิปสอนลงคอร์สให้ด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่าแล้วสอนยังไงบ้าง สอนให้ทำตามออกแบบตืดๆๆอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ อ้อมสอนนะคะ ให้ใช้เครื่องมือนะคะ และที่สำคัญก็คือให้มองงานออกแบบให้เป็นนะคะ ว่างานออกแบบมันเป็นส่วนประกอบของอะไรบ้าง อะไรมาประกอบร่างรวมกันบ้างนะคะทำให้เราสามารถคิดงานตัวเองต่อยอดไอเดียตัวเองได้ด้วยนะคะ ทั้งการเลือกสีเลือกฟอนต์เลือกตัวอักษรต่างๆนะคะ ที่สำคัญคือเลือกรูปภาพมาวาง เราจะออกแบบแบบไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็หลายคนถามว่าในคอร์สสอนอะไรบ้างนะคะ ฟังก์ชันอะไรที่ Canva มีนะคะ อ้อมก็สอนเข้าไปในคอร์สนะคะ ไม่ใช่สอนออกแบบอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Presentation อันนี้จุดเด่นเลยนะคะ การทำตัวของโลโก้ การทำตัวของการออกแบบวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ ทำเว็บไซต์นะคะ รวมถึงการทำอีบุ๊กด้วยนะคะทำโพสต์ Facebook Instagram TikTok ต่างๆนะคะ มันสามารถทำได้ครอบคลุมเลยในตัวของ Canva ตัวเดียวนะคะ อ้อมก็เลยเรียกว่าโปรแกรมสารพัดประโยชน์ละกัน เพราะบางโปรแกรมเขาบอกว่าเขาทำรูปได้อย่างเดียวนะคะ เด่นทางด้านรูป เด่นทางด้านวิดีโอ แต่อันนี้มันทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างตอนนี้นะคะอ้อมไม่ค่อยได้ใช้ PowerPoint เลย ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็ใช้ตัวของ Canva นะคะ ทั้งการออกแบบการทำงานการทำ PowerPoint รวมถึงนะคะ เรื่องของงานทั้งเรื่องของใบทรงใบเสร็จต่างๆนะคะ การออกแบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับในเนื้องานทั้งงานประจำแล้วก็งานออนไลน์ของอ้อมนะคะ Canva กินเรียบเลยค่ะ สิ่งที่ Canva กินไม่ได้นะคะ ก็คือตัวกล้องหน้าชัดหลังเบลออย่างเงี้ยนะคะ กล้องโทรศัพท์มือถือมันยังสู้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยกให้โทรศัพท์มือถือไปก่อน แต่อ้อมไปตัดคลิปทั้งหมดที่เห็นนี่นะคะ อ้อมทำใน Canva ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้เลยว่า 100% เต็มของอ้อมนะคะ ตอนนี้งานมาจาก Canva ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่าถ้าทำงานประจำนะคะ จะมาเรียนคอร์สนี้แล้วได้ประโยชน์อะไรนะคะ อ้อมนะคะ ขอให้ดูเลยนะคะ อ้อมสอนนะ ทั้งในองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ ของบริษัทต่างๆนะคะ เพราะว่าในการสื่อสารองค์กรนะคะสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะ จริงๆ อันนี้ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นพี่ๆพยาบาลนะคะ มาเรียนเนาะ แล้วทีเนี้ยก็บอกว่าเอ้ย ก็ทำงานปกติทำงานวอร์ดนะคะ ขึ้นวอร์ดดูแลคนไข้ แล้วมันจะมาเกี่ยวอะไรกับตัว Canva การสื่อสารองค์กรนะคะ การทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ การทำคลิปวิดีโอต่างๆ ที่จะสื่อสารออกไปให้คนไข้เข้าใจได้ง่าย คนไข้ระวังตัวได้นะคะ อ้อมก็สอนลงลึกไปเฉพาะทางเนาะ ก็คือถ้าเป็นองค์กรสายไหน อ้อมก็จะสอนว่าเราจะออกแบบและทำตัว Canva เนี่ยเพื่อ support การสื่อสารองค์กรของแต่ละหน่วยงานยังไงได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนต้องเป็น multifunction เนาะก็ต้องสามารถที่จะทำงานในตัวเอง แล้วก็ถ่ายทอดงานในตัวเองได้นะคะ ที่สำคัญคือในตัวของ Presentation นะคะ สามารถทำนำเสนอต่างๆ ได้ดีได้ดีเลยทีเดียวแหละนะอ้อมขออนุญาตเรียกว่าได้ดีเชียวแหละนะคะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันต่างๆ มาช่วย ซึ่งมันง่ายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดไอเดียง่าย ๆ ได้ สามารถที่จะส่งแล้วก็ถ่ายทอดไอเดียต่อไปได้นะคะ และสำหรับงานออนไลน์นะคะไม่ต้องพูดถึงเลยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ มันเกี่ยวเต็มๆนะคะ ตั้งแต่อ้อมเริ่มทำเพจทำ TikTok มานะคะ อ้อมใช้ตัวของ Canva ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ลงเพจลง YouTube ลง TikTok นะคะ Canva กินเรียบเลยนะคะทำทุกอย่างโพสรูปภาพโพสวิดีโอทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งในคอร์สสอนเองก็ตามนะคะ ก็ทำคอร์สสอนออนไลน์ทำอีบุ๊กโดยใช้ Canva แบบ 100% เต็มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วว่า Canva เนี่ยมันครอบคลุมเลยนะคะ และที่สำคัญคือมาเรียนนอกจากจะทำรูปภาพทำอะไรได้นะคะ ตามที่โชว์ไปแล้วนะคะ อ้อมนะคะจะมีอัปเดตคอร์สให้ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาอ้อมก็จะอัปเดตแล้วก็ลงคอร์สให้นะคะ ตอนนี้จะครบ 1,000 คนแล้วนะคะ ราคานะคะถ้าลงตอนนี้มันก็จะเป็นราคาที่อ้อมว่าคุ้มอ่ะเพราะว่าเรียนตลอดชีวิตนะคะ มีอัปเดตอะไรเราก็รู้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อมคิดได้ว่าโอ้โหสุดคุ้มเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนื้อหาลงเพิ่มเยอะขึ้นนะคะอ้อมก็ขออนุญาตปรับนะคะ ปรับ ปรับขึ้นเป็นราคาปกติเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือน support ให้นักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในคอร์สนะคะสอนทั้งการใช้ Canva ฟรี แล้วก็ Canva แบบ Pro นะคะ ก็คือแบบเสียเงินนะคะท่านไหนนะคะคิดว่าเป็นมือใหม่นะคะ หรือว่าเป็น ใช้งานมานานแล้วและอยากพัฒนานะคะ up skill up level นะคะ มาเรียนได้ในคอร์สนี้เลยนะคะ แล้วก็รูปที่เห็นทั้งหมดนะคะ เป็นรูปที่สอนจริงทั้งหมดแล้วนะคะ เข้ามานะคะที่สำคัญคือนอกจากทำงานได้แล้วออกแบบเองได้แล้วนะคะ ส่งงานอ้อมตรวจทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญติดปัญหาอ้อมตอบเองด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีทีมแอดมินนะคะ คอยรับคำถามอยู่นะคะ แต่ว่าอ้อมต้องมาตอบคำถามเอง เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าการเรียนการสอนนะคะ ในคอร์สนี้ติดปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถ inbox มาได้ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้จะขึ้นหลัก 1,000 คนแล้วนะคะ ถ้ายังสนใจนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมนะคะ เป็นสมาชิกไปด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้นะคะ ตัว CANVA Turn Pro ไปด้วยกันนะคะ สามารถนะคะทัก inbox นะคะ คุยกับน้องๆแอดมินของอ้อมได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนของอ้อมนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมทัก inbox มานะคะ แล้วก็แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนนะคะ ได้ฟังคลิปนี้เนาะอ้อมอยากให้คอมเมนต์ใต้คลิปให้อ้อมนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้บังคับเนอะอันนี้ไม่ได้บอกนักเรียนนะคะ ก็คือเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แอบมาบอกให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันฟังนิดนึงนะว่าไอ้คอร์ส Canva เนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ อ้อมอยากให้ทุกคนสามารถใช้ของฟรีนะคะ ตอนนี้เนาะมันมีประโยชน์นะคะ เอาไปใช้นะคะในการทำงานนะคะ ในการทำออนไลน์นะคะ หรือเอาไปใช้ในการทำโซเชียลมีเดียในชีวิตประจำวันของทุกคนนะคะ โปรแกรมฟรีและดีสามารถออกแบบได้ขนาดนี้นะคะ เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ทักมาถามอ้อมได้หรือโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วไปเจอกันในคอร์ส CANVA Turn Pro ค่ะ